ความคืบหน้ากรณีเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนนะครับซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินคดีพร้อมลูกเรืออีกสิบห้าคนครับและการน้ำมันว่าสามแสนลิตรหายไปจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ จากกรณีเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนสามลำนะครับซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินคดีพร้อมลูกเรืออีกสิบห้าคนน้ำมันว่าสามแสนลิตรนะครับหายไปจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับซึ่งหายออกไปจากฝั่งไปเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานะครับทางด้านเจ้าหน้าที่นี่ได้มีการปิดอ่าวไทยนะครับควานตามหาตัวเลยกระทั่งเมื่อวันเสาร์ที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาครับมีรายงานจากตำรวจสอบสวนกลางมาว่าพบเรือทั้งสามลำเนี่ยแล้วน้องบ่าวกาวอยู่บริเวณพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลครับซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษจำเพาะสามประเทศโดยกันก็คือไทยกัมพูชาและก็เวียดนามจากการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยพบว่าน้ำมันบางส่วนนั้นหายไปครับ
ครับ ครับ
ส่วนจำนวนลูกเรือนะครับยังอยู่ครบกับสิบห้าคนตอนนั้นหรือไม่อันนี้ก็ต้องมาแลกกันอีกที่นึงนะครับต้องรอการตรวจสอบที่เนจากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่บริเวณตัวเรือเนี่ยพบว่ามีความพยายามนะที่จะอำพรางตัวเรือเปลี่ยนสีนะครับจากสีเรือเดิมนี่ไปเป็นสีไม้นะครับ ภายหลังพบเบาะแสเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะครับได้วางแผนจะนำเรือทั้งสามลำเนี่ยพร้อมลูกเรือเข้าเทียบท่าที่กองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจน้ำจังหวัด songkhla และว่านี่ครับตามกลางผู้สื่อข่าวไล่ทำหนักเลยไปปักหลักรอกันอยู่นะครับรอติดตามความคืบหน้าและก็ความชัดเจนของการดำเนินคดีรวมถึงปริมาณน้ำมันกันน้ำมันเตือนที่อยู่ในเรือว่าสามแสนลิตรนี้ก็สงสัยกันว่ามันยังอยู่ในปริมาณที่ครบถ้วนเต่าเดิมไหมครับ
อืมครับพอถึงช่วงบ่ายเรียกว่านี่ช่วงประมาณบ่ายสองนะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่าท่านบิ๊กเต๋านะครับพร้อมคณะก็ลงพื้นที่จังหวัด songkhla ครับที่สถานีตำรวจน้ำหนึ่งกองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจน้ำจังหวัด songkhla เพื่อแถลงข่าวถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะครับโดยมีความคืบหน้าก็คือเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนสามลำที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีเนี่ยแล้วก็น้ำมันกว่าสามแสนลิตรหายไปจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ครับ
โดยสามารถจับกุมได้ที่บริเวณน่านน้ำสากลระหว่างไทยกับมาเลเซียจากการแจ้งของชาวประมงอย่างที่บอกไปแล้วนะครับส่วนลูกเรือล่าสุดเหลือเพียงแปดคนนะครับส่วนอีกอ่ะเจ็ดคนได้รอบนี้ขึ้นฝั่งที่กัมพูชาไปแล้วเพราะมีการดัดแปลงซี่เรือเพื่อตอบตาเจ้าหน้าที่แล้วก็นำเรือกลับเข้าฝั่งที่
อืม ครับ
songkhla มีเรือของเจ้าหน้าที่ตามประกอบจำนวนสามลำเป็นเรือจากส่วนกลางหนึ่งลำเรือจากนราธิวาสหนึ่งลำแล้วก็เรือจาก
ครับ
songkhla ในหนึ่งลำครับ
ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้เปิดเผยว่าอยากจะขอเวลานะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำงานก่อนโดยเฉพาะพิสูจน์หลักฐานซึ่งขณะนี้นี่เรือมาถึงนะครับจะไม่ได้เข้าไปยุ่งจนว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก่อนแล้วก็จะขอพูดคุยกับผู้ต้องหาก่อนแต่ทางนี้ครับคาดการณ์ว่าเรือเนี่ยจะมาถึงประมาณช่วงบ่ายๆนะครับของเหล็กว่านะครับและก็อาจจะมีการหลายชาว่ากำหนดเนื่องจากมันมีอุปสรรคอย่างหนึ่งน้องก็คือ
ครับ
เรื่องของเครื่องยนต์เรือนะครับอยู่อยู่ลำหนึ่งเสียหายไปนะครับจึงทำให้เรือที่ที่ไปนี่เราต้องช่วยกันลากลำนั้นมากันนะครับแต่ปัญหาก็แล้วแต่ครับเมื่อเรือมาถึงแล้วเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการสืบสวนก่อนนะครับนำตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำเนื่องจากอยากได้ข้อเท็จจริงจากปากก้องผู้ต้องหาก่อนเพื่อจะนำมาประกอบกับแนวทางการสืบสวนครับมีการลายไทม์ไลน์การลบนี้นะตั้งนี้ตั้งนั้นครับต้องรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สื่อสารได้เพียงทางโทรศัพท์ดาวเทียมเท่านั้นครับส่วนแต่มีกระแสข่าวออกมาว่าจะมีการหัวกับผู้ต้องหาไม้นี้ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเป็นศัตรูกับนายโจ้นะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของเรือประมงดังกล่าวข้อให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการหัวกันเลยครับ
ครับ อืม ด้านพลตำรวจตรีพฤทธิพงษ์นวลชนาถผู้บังคับการตำรวจน้ำได้ชี้แจงที่มีภาพข่าวตำรวจน้ำยืนควบคุมเรือข้องกลางนะครับซึ่งปรากฏออกไปก่อนหน้านี้ผ่านข่าวต่างๆนะครับแล้วก็เขาบอกว่าไม่อาจพิสูจน์ได้นะว่าเป็นภาพจริงเพราะว่าการสื่อสารอย่างที่พี่ปามบอก
อืม ครับ
ระหว่างบนฝั่งกับเรือที่อยู่กลางทะเลในค่อนข้างยากลำบาก
ติดต่อลำบากกันนี่
มันฉะนั้นภาพที่ปรากฏเป็นสื่อข่าวต่างๆเนี่ยจึงไม่อาจยืนยันได้ว่าเป็นภาพจริงนะครับภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจน้ำและผู้เกี่ยวข้องครับได้มีการแถลงในเบื้องต้นต่อสื่อมวลชนที่มาเฝ้าปักหลักเฝ้ารอติดตามความคืบหน้าของกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทางก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับที่บริเวณท่าเทียบเรือตำรวจน้ำ songkhla นะครับ
นั่นเองนะครับจึงการในการแถลงข่าวนี้ก็มีการระบุถึงไทม์ไลน์นะน้องนะ
อืมครับ
หลังจากมีการจับกุมแล้วว่าโดยเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับกลุ่มผู้ต้องหาได้อาศัยโอกาสช่วงจังหวะที่เรืออยู่ข้างนอกนะครับของท่าเทียบเรือตำรวจน้ำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีห่างจากการตรวจการหลังจากนั้นมีการสืบทราบว่าเรือลำนี้นี่มีการนำออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่กัมพูชาครับเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนจากการสืบสวนเบื้องต้นนี่มีการนำเรือลำนี้ออกไปเพื่อซ่อนนะครับไปหลักยอบเอาไว้มีพฤติกรรมพยายามที่จะเปลี่ยนซี่เรืออย่างที่บอกไปครับเพื่อที่จะไม่ให้เจ้าหน้าที่นี้มีการตรวจจับได้และก็มีการนำน้ำมันที่เป็นของกลางจำนวนมากจำหน่ายออกไปกันนะครับทำให้ขณะนี้ครับมีปริมาณน้ำมันเนี่ยไม่ได้อยู่ในปริมาณเท่าเดิมนะ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังทราบว่าผู้ต้องหาบางส่วนเนี่ยมีการซับเปลี่ยนกันไปปักพรทำให้ผู้ต้องหาแก่บางส่วนนะครับแต่ยังอยู่เฝ้าเรืออยู่จำนวนแก่เจ็ดคนเท่านั้นนะครับจากจำนวนสิบห้าคนนั่นเองนะ
ก็คืออยู่เฝ้าเรือเนี่ยแปดคนนะครับพอออกไปแล้วคือทำท่าที่ว่าป่าพอนี่ออกจากกัมพูชาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปพบตัวพอดีนั่นแหละ
อ่า อ่า
ที่เหลืออีกเจ็ดคนก็คืออยู่บนฝั่งก็คือตอนนี้ยังคงตามจับตัวกันต่อไปนะครับและในวันที่สิบสามมิถุนายนเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานไปยังประเทศเพื่อนบ้านให้มีการตรวจสอบไปยังพื้นที่ต่างๆซึ่งเชื่อว่าผู้ต้องหาทราบถึงการตรวจจับมีการนำเรือออกจากพื้นที่ท่าเทียบเรือจากนั้นหลายประเทศครับได้รวมกันตรวจสอบและก็กดดันจนถึงเย็นวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาการได้รับแจ้งจากชาวประมงว่ามีการพบเรือต้องสงสัยเคลื่อนไหวอยู่ห่างจากจังหวัด
กับ
songkhla เนี่ยประมาณเก้าสิบไมล์ทะเลนะครับจึง
สิบเก้าไมล์ทะเลนะเออ
อ่าเก้าสิบไมล์ จึงนำเรือสามลำออกไปพิสูจน์ทราบและพบเรือดังกล่าวประกอบด้วยเรือกำไรเงินเรือ เจ พี แล้วก็เรือดาวรุงซึ่งเรือกำไรเงินได้มีการทาสีพื้นเรือจากสีแดงเป็นสีเขียวเพื่อแปลงสภาพส่วนเรือดาวลุงก็คือเรือที่เครื่องยนต์ในคัดคองนะครับเครื่องเสียโดยเจ้าหน้าที่ก็มีการนำเรือทั้งหมดเนี่ยนำกลับเข้าฝั่งที่ท่าเทียบเรือตำรวจน้ำ songkhla เข้าสู่กระบวนการสอบสวนต่อไปนะครับหลังจากที่เรือเข้าเทียบท่าแล้วเชื่อว่าเป้าหมายของผู้ต้องหาต้องการที่ทางน้ำมันและก็เรือเพื่อไปใช้ต่อนะก็คือหลักเอาไปใช้ไม่เลย
อืม
ส่วนการทำงานหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้ ซึ่งทำให้เรือหายออกไปนะครับด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกนะครับว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงและหากพบว่ามีความผิดหรือว่ามีเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็จะดำเนินการตามกฎหมายโดยไม่ละเว้นนะครับไปลองไปฟังเสียงเลยครับ
คือนำเรียนเลยนะว่า เรากำลังตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง เรา ทำทุกมิติเพื่อจะให้ได้หรือทราบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ อ่าเรื่องนี้ ต้องต้องขอให้เชื่อมั่นในทีมงาน อ่าทีมงานเนี่ยนะครับได้ดำเนินการทั้งจับกุม ทั้งติดตามนะครับจับกุมเสร็จหายไปก็ติดตาม นะครับคงไม่ ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้หายไปนะครับเราเราเหนื่อยแล้วเราเหนื่อยแล้วเราก็ อยากได้ข้อเท็จจริงเราอยากได้รู้ข้อเท็จจริงไม่ต่างจากพี่น้องประชาชนนะครับเราไม่ปล่อยแน่ถ้าใครมีส่วนร่วมนะครับ แล้วเราได้ตั้งกรรมการเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดวันเนี่ยทางทางทางทั้งผู้การตำรวจน้ำเนี่ยก็เริ่มมีความชัดเจนในการที่จะสืบสวนเรื่องนี้ว่า
ทีนี้พูดถึงเรื่องตัวเลขเด็กเยียวตัวเลขผู้ต้องหานะว่าทำไมสิบหกมังสิบห้ามัง
อืม
ต้องชี้แจงมาดีว่าตอนแรกที่เข้าออกมานะก็คือเขาทางตำรวจเองก็บอกว่าเป็นสิบหกคนนะสิบหกคนผู้ต้องหาที่ให้ไปแต่พอมีการตรวจสอบไปถึงเรือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเรือสิบห้า
ที่พกคนอ่า อืม
จากทั้งหมดเนี่ยเป็นสิบห้าคนอยู่ในกัมพูชาตอนนี้ที่ลงเรือไปแล้วนะครับเจ็ดคนแล้วก็ที่เป็นผู้ต้องหาที่กลับขึ้นเรือแล้วก็ได้จับได้แล้วว่าเนี่ยแปดคนนะครับ
อืม